อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือ อสม.มีบทบาทสำคัญในฐานะผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมสุขภาพอนามัย รวมถึงการคัดกรองเด็กในเบื้องต้นด้วย แล้วเราจะมีวิธีการในการเริ่มคัดกรองเด็กอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ ขั้นเตรียมการ อสม.จะต้องมีการนัดหมายในการเข้าเยี่ยม เพื่อลดปัญหาการไปแล้วไม่เจอเด็ก หรือเด็กไม่ได้อยู่ในภาวะที่พร้อมจะคัดกรอง คำนวณและทบทวนช่วงอายุเด็กในวันที่จะไปคัดกรอง เตรียมอุปกรณ์และใบบันทึกพัฒนาการตามช่วงอายุ และต้องไม่ลืมหนังสือราชการชี้แจง หากเกิดเหตุการณ์ผู้ปกครองไม่สะดวกให้เข้าบ้าน ขั้นลงมือปฏิบัติ อธิบายให้ผู้ปกครองเข้าใจ พร้อมทั้งให้มีส่วนร่วมในการคัดกรองพัฒนาการเด็ก เริ่มการคัดกรองเด็ก โดยสังเกตพฤติกรรมเด็กก่อนว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับตามหัวข้อพัฒนาการ สามารถประยุกต์ใช้อุปกรณ์ หรือของเล่นภายในบ้านช่วยคัดกรองได้ การสื่อสารกับผู้ปกครอง สรุปผลการคัดกรองให้ผู้ปกครองรับทราบ พูดคุย แนะนำผู้ปกครองให้ช่วยฝึกสอนเด็กในข้อที่เด็กยังทำไม่ได้ กรณีที่เด็กไม่ให้ความร่วมมือ สามารถให้ผู้ปกครองช่วยทำการทดสอบและถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ดูได้ กรณีที่พบเด็กทำไม่ได้ตามช่วงอายุ แต่ได้รับการกระตุ้นจากผู้ปกครองและอสม.แล้วตลอดระยะเวลา 1-2 เดือน ให้แจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือหน่วยบริการสาธารณสุขใกล้บ้านท่าน จะเห็นได้ว่าขั้นตอนการเข้าเยี่ยมบ้านและคัดกรองเด็กไม่ได้ยากอย่างที่คิด เข้าใจกระบวนการ เข้าใจเด็ก ทำได้แน่นอน